ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 25 นะครับ ที่หน้า Apple Store บรรยากาศก็คืออากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับ ประมาณ 13 องศา แล้วก็ฝนก็จะมีตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ เป็นบางเวลา บ้างตกหนักบ้าง ตก เบา ปกติ Apple Store นี่เขาจะปิดช็อปประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะปิด3 ทุ่มใช่ แล้วก็ปกติจะเปิด 9 โมงเช้า แต่พรุ่งนี้มันจะมีงานพิเศษก็คือ อย่างที่เรารู้กันนะ ก็ ขาย iPhone 6s วันแรก นะครับ เขาก็จะเปิดเช้าสุดก็คือ 8 โมงเช้านะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูได้กันเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ facebook.com/iPhonemod นะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะครับ bbiphone.com แล้วก็ iStudio และ mobi by SPVi แล้วก็ฟิล์มกระจกกันรอย SEM ครับผมขอบคุณครับ